เพื่อนช่วยเพื่อน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาช่วยหมู่ รถซาเล้งขายผลไม้รถเสีย ได้มาช่วยยัน ยังดีที่มีคนยันได้ รถซาเล้งหนักแรงเดะ
ของ
นี่กำลังออกจากบ้านก่อมากำลังสิเข้าบ้านหนองบัวครับ
ของยังเต็มรถอยู่
ของยังเต็มรถอยู่ โอ้
นี่หาโลอยู่เด้อ มา
จั่งใดก็แอบแอบก่อน
แอบก่อนเด้อ โอ้ยข้อยแล้วเลยแล้วข้อย มันรู้บ่ล่ะว่าเรายันกันไปนั่น
โอ้ยดอกเปิด
โอ้มันชะลอให้อยู่
เปิดไฟกะพริบอยู่
อันนี้มันสิอืดกินหนักอยู่บัดนี้ หมอก็บ่คอยมาคือกันล่ะวะ โอ้ยส่งไปให้กูรอด
ไป
ดันกันบ่ดันกันเว้ยบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวผมสิจับราคาเองเจ้า
บ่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 
เกือบล้ม
บ่เป็นจังว่าบ่แม่นอ้ายเฮ็ดเว้าเล่นเด้
ไป เป็นกำลังใจกันไป
เมื่อยแล้วนั่น เมื่อยบ่
ไปไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวคันพากก็จอดก่อนคันเมื่อยก็จอดก่อน
ใจเย็นใจเย็น ครับ ปวดขาก็จอดก่อน เอ้ย
พักไหมพักไหม
โอ้เดี๋ยวตั้งตัวไหม ได้ได้สู้เองก็ได้
เบียดลูกหน้า เบียดถ่าย
บ่ถนัดบ่
อ้าวไป โอ้ย ซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำใจ หมู่ผมก็มีลูกชายมานำลูกชายน้อย สิบ่ช่วยก็บ่มีไผช่วย คันบ่มีคนช่วยหมอก็คงสิบ่โทรไปหา ว่าแต่ช่างซ่อมแล้วมันสิแล้วเดะ ขี่ออกมาได้ก็มาจอดพังกลางทางอีก
คือไปเล่นบุญหลายแต่เนาะ
บ่หยังดอกรถมันว่างอยู่ เวลานั้นค่อยขยับเอา ฟ้าก็เหลื่อมแมบแมบอยู่ทางหน้า ดีตั่วฝนบ่ตก
เอ้ยแม่น
กำลังสิเข้า บ้านบัวบ่
เออหนองบัว
เข้าบ้านหนองบัว เพื่อสิผ่านบ้านผือไปฮอดบ้านอาโพน
ไม่ ห้าโลบ่อยู่แล้ว ห้าโลหกโลพุ่นติ
อา
ไปกลับกันสิบกว่าโลแล้วเนาะจะว่าบ่
พู้นแหล้ว
จ้าเกือบไพ่
ให้กำลังใจกันครับพี่น้อง น้ำใจก็ มีให้กันได้ตลอด บ่ว่าสิยามใด ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ โอ๊ย บ่ทันเอาไว้ดอก เดี๋ยวไปลง ช่องแดง ไปเรื่อยเรื่อย
เอา
ไปเรื่อยเรื่อย
เอาจะได้กันแน่แล้วนี่
<laughs> ลูกชายน้อยเพิ่นก็นั่งมานำเนาะ เสาร์อาทิตย์เนาะ มีคนดูแล
หิวข้าวก็หิวแล้ว
ก็ได้มานำแม่
หิวข้าวก็สิหิวแล้วเด็กน้อย
อืม เมื่อยก็เซาก่อนเด้อ บ่เมื่อยก็ไปเรื่อยเรื่อย
อันนี้เป็นที่หลวงว่า
ไส
นี่หม้องว่างๆเขาก็ได้ปลูกต้นไม้
บ่แหล้ว ในหนทางเดะน่ะ หนทางเดะน่ะ
ว่า
แม่น หนทางไปบ้านหนองขีบเดะ ลุ้นช่วยกันครับ ให้กำลังใจกันสิฮอดบ้านนี่ เข้าเขตบ้านหนองบัวแล้ว ตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ พู้นฟ้าเหลื่อมอยู่ทางหน้าแมบแมบแมบ อย่าทันตกเด้อฝนเอ้ย ให้ฮอดบ้านฮอดช่องก่อน
ของที่ขายบ่ได้เลยเพราะร้อยของมันเต็มตู้อยู่
อืม
มาส่งหมอเออ ซื้อเบียร์กินเองเด้ออย่าไปว่า เอานำหมอเด้อ
ฮะ
มาส่งหมอแล้วก็ไปซื้อเบียร์กินเองแต่ดอกอย่าสิมาเอาค่านี่นำหมอเด้อซั่นดอก
โอ๊ย บ่เอาดอก
เออ เพราะว่าของมันเต็มตู้อยู่
แม่น
แล้วมันมีน้ำใจหมอนี่สิให้อยู่แต่ว่าเขาเขาบอกแต่เรานะแม่นบ่
ครับ
สิให้อยู่แต่ว่า เราบ่เอาแล้วก็แล้วแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าซ่อมรถนี่บ่ว่าสิบ่ได้จักบาทเดะนี่
แม่น โอ๊ย พันกว่าพู้น ต่ำบ่ต่ำกว่าพันสี่
ย้านได้ผ่าเครื่องใหม่อยู่
เป็นไปได้
ผ่าเครื่องใหม่สองพันกว่านะคือของอ้ายว่างั้น
สายพานราวลิ้นมัน มัน มันหย่อนมันก็ตก
เออ
มันต้องเปลี่ยนสายพานใหม่
มันก็ดีอยู่คันมันมีไฟนี่ยามเป็นจั่งซี้ยามฉุกเฉินเนาะ
แม่นอยู่ไฟมันแจ้ง
เออ มันบ่แม่นว่าสิมืดตึ๊บ ผู้ใดว่าบ่ดีก็ช่างอ้ายว่าดีว่า
โอ้ ขึ้นโนนแล้วนี่
เออ ช่วยบ่ได้ว่าสิไปช่วยอยู่ว่าหั้น ดีแข่งใหญ่อยู่ดอก <laughs>
ผู้อยู่ทางบ้านก็อย่าทันโทรมาเด้อ ยันจากบ้านก่อ ตอนนี้มาฮอดวัดป่าแล้วครับ วัดป่าอิหยังน้อ จำชื่อบ่ได้ วัดป่า
มันคือใหญ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลงไปซุกช่วยเพิ่น
ลุกบ่ได้
ไปดันช่วยนี่มันโนนมันโนน
คนก็ได้ส่ำนั้นล่ะ
ผมสิไปดันนะ ดันแล่นนะ โอ้ย รถเพิ่นรอดบ่น้อ
เออ
ตอนนี้ถึงวัดป่า
ลองเอามือสูบเบิ่ง
ไป นั่นไงว่าแล้ว